ซึ่งก็สิมีขนาดส่ำนี้เลยค่ะ โดยที่บ่ได้ใช้ยาชาเลยค่ะ มีปีศาจร้ายนี่แฝงอยู่ในหัวในกะโหลกของเราค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel EyeStyle ค่ะ ทุกคนเคยปวดหัวแห้งๆบ่ค่ะ ปวดหัวถึงขนาดที่ว่าบ่อยากเฮ็ดอิหยังเลยเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลย แต่ค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีของเราในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ เพราะว่าถึงแม้เราสิปวดหัวขนาดใดเราก็มียาที่สามารถเอาไว้กินได้ นั่นก็คือยาพาราแม่นบ่ค่ะ และทุกคนเคยสงสัยบ่ค่ะว่าแล้วคนในยุคที่หมื่นกว่าปีที่แล้วนี่ ถ้าเขามีอาการปวดหัวเขารักษาอาการปวดหัวเขาด้วยวิธีใด แล้วเขากินยาอิหยังหรือเปล่า สงสัยแล้วแม่นบ่ค่ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้อายสิมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าในสมัยหมื่นกว่าปีที่แล้วนี่ เขารักษาอาการปวดหัวด้วยวิธีใด ไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ การรักษาอาการปวดหัวโดยการเจาะกะโหลกนะคะ ถือเป็นเทคนิคทางการแพทย์อย่างหนึ่งที่นิยมและก็เป็นที่ยอมรับในสมัยนั้นค่ะ ซึ่งการรักษาอาการปวดหัวโดยการเจาะกะโหลกนี่เขาเฮ็ดมาโดนแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัย หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้ว เพราะว่าคนในยุคสมัยนั้นเขาเชื่อว่าอาการปวดหัวนี่เกิดจากการที่มีปีศาจร้ายนี่แฝงอยู่ในหัวในกะโหลกของเฮาค่ะ การที่สิให้ปีศาจร้ายออกมาได้นี่เฮาสิต้องรักษาโดยการเจาะกะโหลกให้เป็นรูและให้ปีศาจร้ายออกมา ซึ่งการรักษาแบบนี้จังสิเฮ็ดให้เฮาพ้นจากโรคร้ายได้ค่ะ แล้วคนในยุคนั้นนะคะก็ยังเชื่ออีกว่าการรักษาแบบนี้นี่สิช่วยรักษาแม้กระทั่งอาการไมเกรนปวดหัวทั่วไป หรือการบรรเทาความดันที่เกิดจากการแตกของกะโหลกรวมไปถึงการรักษาโรคบ้าหมูหรือว่าลมชักพร้อมค่ะ บางคนก็อาจสิสงสัยแม่นบ่ค่ะว่าแล้วเขาเจาะกะโหลกนี่เขาเจาะเป็นรูขนาดใด อาจสิบอกเลยค่ะว่าเขาเจาะเป็นรูที่มีขนาดความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองห้า มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งก็สิมีขนาดส่ำนี้เลยค่ะ ซึ่งการเจาะนะคะก็สิเจาะในพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็สิเจาะตรงกลางกะโหลก บางคนก็สิเจาะทั้งหลัง บางคนก็เจาะตรงนี้ก็มีนะคะ ซึ่งหลักฐานหัวกะโหลกที่เจาะเป็นรูนี่ก็สิสามารถพบได้อยู่ทั่วโลกเลยค่ะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งของเอเชีย ยุโรป แอฟริกา หรือว่าออสเตรเลีย รวมไปถึงอเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้นำค่ะ และด้วยหลักฐานนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าการรักษาอาการปวดหัวโดยการเจาะกะโหลกนี่ถือเป็นวิธีการรักษายอดนิยมทั่วโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ เครื่องมือในการรักษานะคะ ถ้าอายสิอธิบายให้ทุกคนฟังนี่ทุกคนก็คงสิมองภาพบ่ค่อยออกดอกค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอายสิขึ้นรูปให้ทุกคนเบิ่งและก็สิอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในตอนที่รักษาค่ะ เขาสิใช้วิธีการนำดอกสว่านไม้นี่ ค่อยๆเจาะผ่านผิวหนังและก็กะโหลกของผู้ป่วยเข้าไปเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยโดยที่บ่ได้ใส่ยาชาเลยค่ะ และที่น่าทึ่งไปกว่าการรักษานั่นก็คือมีผู้รอดชีวิตจากการรักษานี่ ซึ่งมีหลักฐานจากการพบเห็นกะโหลกที่เชื่อว่าเป็นผู้รอดชีวิตจากการรักษานี่ โดยเขาพบว่ากะโหลกนี่นี่มีการงอกใหม่ของเนื้อเยื่อกะโหลกจากด้านในค่ะ ซึ่งสิแสดงให้เห็นว่ากะโหลกนี่สามารถรักษาตัวเจ้าของได้หลังจากได้รับการผ่าตัดนั่นเองค่ะ และอย่างที่อายบอกไปในตอนต้นคลิปค่ะว่ากะโหลกนี่มีการค้นพบอยู่ทั่วทุกมุมโลกบ่ว่าสิเป็นทางเอเชียบ้านเฮาแม่นบ่ค่ะ และบ้านเฮาอีหลีค่ะ นั่นก็คือจังหวัดอุดรอำเภอหนองหานเขามีการขุดพบกะโหลกในลักษณะนี้คือกันค่ะ ซึ่งการรักษาในลักษณะแบบนี้นะคะก็บ่ได้เสื่อมหายไปพร้อมกับการสิ้นสุดของยุคหินใหม่ดอกค่ะ เพราะว่าการรักษาอาการปวดหัวโดยการเจาะกะโหลกนี่ก็ยังมีการรักษาจนมาฮอดปัจจุบันนี้เลยเด้ค่ะ เป็นจั่งใดคะทุกคนกับการได้ฟังวิธีการรักษาอาการปวดหัวแบบนี้ ทึ่งไปเลยบ่ค่ะ แต่ก็ถือเป็นความโชคดีของเฮาแล้วค่ะที่เฮาบ่ได้ไปเกิดในยุคหมื่นปีที่แล้วแม่นบ่ค่ะ เอาเป็นว่าจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาย หรือว่าสามารถคอมเมนต์มาติชมอีหยังก็ได้เด้อค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็สามารถไปติดตามอายได้อีกช่องทางนึงนั่นก็คือที่แอปนี้เลยค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านบล็อกของอายหรือสามารถเข้าไปแชร์แล้วก็เข้าไปกดติดตามกดถูกใจให้อายก็ได้เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย